ค่ะ สวัสดีค่ะ รักบอนไซราชบุรีมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชม ตะโกที่เราทำแล้วทำคลิปที่แล้วไปมาดูเขาแตกใบอ่อนกันดีกว่าค่ะ ว่า ความสมบูรณ์เขาเป็นยังไงบ้าง มาดูใบอ่อนๆ แตกเขาแตกสมบูรณ์มากเลย นี่ ประมาณ ไม้ต้นนี้ประมาณ 10 กว่าวัน ใบแตกเยอะมาก ใบแตกสวยมากเลย แตก สวยเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ต้นชาฮกเกี้ยน ต้นชา กำลังเริ่มแตกใบอ่อน ตอนนี้ก็กำลังแตกใบอ่อนเหมือนกันนะคะ ไม้แตกใบอ่อนทุกตากิ่งเลย
นะ อันไหน โอ้ยปากกาลาดกระตัดยาทางเขาช้าง มันเสือกเปิดท้ายไว้อย่างนี้มาปกติมันจะตีท้ายมันเปิดท้ายมันเลี้ยวเข้าไปแล้วเอ้ยเปิดฝาท้ายจ้ะลูกฝาท้ายรถ
ต้นหมาก หมากกรุบ
วาบ
เหมือนเป็นป่ารากเดียว ตัวนี้ เป็นป่ารากเดียวนะคะ
โอ้แม็กแบบของกูดีกว่าแม็กตัวเก่า
อันนี้ก็จะเป็นไทร ใบมะดัน ตอนนี้จะเป็นไทรใบมะดัน
ขอเท่าไหร่ของกูนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นไทรใบกลม มาดูมะสังกันค่ะ พามาดูมะสัง
ไม่ได้ขายแล้วกูยกให้เฉยๆ ไม่เอาก็ได้แต่ กูยกให้ฟรีไปแล้วร้านประจำยาง เพราะกูเปลี่ยนแม็กใหม่แล้วกูยกให้ฟรีไปละ
นี่ก็จะเป็นตะโกอีกต้นหนึ่งกำลังแตกใบอ่อนเหมือนกัน ก็ดูกำลังแตกใบอ่อนเลยตอนนี้เหมือนกันค่ะ มาดูต้นนี้ ต้นหนึ่ง ดูใบเขา นี่ก็แตกใบอ่อนแล้วนะคะ มาดูต้นมะเกลือก็แตกใบ ดูมะเกลือเราแตกใบมากๆนะ มาดูชุดนี้อีกนะคะ นี่ยังทำไม่เสร็จเพิ่งเริ่มทำ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ลงให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เพิ่งเข้าลวดไปได้กิ่ง นี่คนทำ นี่สาวๆกำลังเก็บเครื่องมือ สาวๆกำลังจะกลับบ้านละ สาวๆ ดูต้นนี้ต้นนี้ทำแล้ว ดึงงายาว พี่รักมาหมุนให้ปูหน่อยได้ดูความเอี้ยวของต้นนี้ หมุน หมุน รักหมุนด้วย ช่วยหมุนให้หน่อยค่ะ เฮ้ย พี่รักชนแล้ว ชนยอดไป ค่อยๆหมุน นี่ค่ะ ถ่ายเป็นรูปคงจะดูยากอ่ะ พี่รักค่อยๆหมุนนะครับ นี่ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะปลูกใหม่นะคะ ตอนนี้ถ้าปลูกใหม่แล้วจะ ลงให้ดูกันอีกทีหนึ่งหมุนอีกที
ไปไว้ไหนมาทีเนาะ
ค่ะ อันนี้เราก็ให้ชม ตะโก ที่เราทำเริ่มทำ ก็ไปทำได้เยอะแล้วค่ะ ก็พอสมควร วันนี้เราก็ให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปที่เราทำช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเราด้วยนะคะ เราจะทำคลิปดีๆหาไม้สวยๆมาลงให้ชมกันอีก ถ้า ชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วย วันนี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า